ต่อ อี พี สองจากเรือดำน้ำ ดำ เหลืองหน่วยสืบสวนอีกคนมันไปไหนแล้ว ไปดูสิ มันก็เหลืองเหมือนกันไม่ใช่เหรอนายจะไม่รู้ได้ยังไง ขึ้นอยู่กับนายอะ โทรศัพท์มันน่ะ โทรหามันไหม เออได้เลย ฝั่งทางข้างล่างเรือไปตรงนั้นไหมไปหลังเรือ ไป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  ไป ถ้าเราจะมีอาวุธไหมน่ะก็มีสิ อย่าครั้งกอดนะก็ไปสิเออก็ไปเลย ดำเหลืองมันไม่ตอบเลยเอาไปดูให้หน่อย เออเดี๋ยวจัดการให้เหลืองตอบด้วย สงสัยเรื่องอืมมันน่าจะไม่รอดแล้วแหละ ก็เหมือนกันนะ อย่าต้องบุกไปข้างหน้าสักหน่อยแล้ว โอ้ยต้องมาวันแรกซะด้วยสิต้องทำยังไงเนี่ย อย่างน้อย ก็ต้องมาวันแรกเดี๋ยวก็น่าจะมีศัตรูอยู่นะเฮ้ยน่าเป็นไรนี่คงเอาไปขึ้นปีแล้วก็กระโดดลงมาแล้วก็ยิงได้นี่ แย่เจอมันแล้วยิงได้ เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะเหลืองเมื่อกี้เสียงอะไร ชัดเจน ไม่ต้องถามก็รู้ ท่าค่อนข้างชัดเจนขนาดนั้น ตั้งท่าพร้อมพร้อมรบ ช่วยหน่อย กระดูกหักแล้วเนี่ยกระโดดลงมาจากบันได เออก็จริงจะเราก็จะกระโดดลงมาจากบันไดทำไม ต่อสู้ ย่า แดง มารักษาขาวหน่อยขาวมันกระดูกหักแล้วเนี่ยมันกระโดดลงมาจากบันได เอ้ยอย่าไปช่วย